สวัสดีจากเนปาลค่ะ เราเป็นคนไทยที่อยู่ที่เนปาลนะ อยู่มาได้ปีหนึ่งแล้วล่ะ วันนี้เป็นเช้าวันเสาร์ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็เลยจะพาเพื่อนๆมาลองชมตลาดสดที่คนเนปาลเขามาซื้อผักผลไม้เนื้อสัตว์กัน เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในบริเวณนี้แล้ว ยังไงก็ลองไปดูกันนะคะ ทุกคนจะเห็นว่ามีมะละกอด้วยใช่ไหมคะ แต่ว่ามีแต่มะละกอสุกนะ ถ้าเอามะละกอดิบไปทำส้มตำแล้วก็ต้องสั่งก่อนล่วงหน้า และช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหนาวของประเทศเนปาล ก็อาหารที่จะเป็นพวกอาหารใต้ดิน แครอท เอ่อ มันฝรั่งเผือก พวกเนี้ยก็จะเยอะหน่อย คนที่นี่ก็จะกินมันฝรั่งทุกวันทุกมื้อ กินจนไม่ไหวแล้ว แต่ว่าทนได้ ปลาคนที่นี่จะเรียกว่ามัจฉานะคะ เหมือน เหมือนภาษาไทยเลยมัจฉา คำโบราณ ก็รากศัพท์มาจากที่เดียวกันเนาะ ที่นี่มีแต่เห็ดนางฟ้าแล้วก็เห็ดแชมปิญองนะคะ เห็ดฟาง เห็ดหอมต้อง ต้องหาหน่อยแบบ แบบแห้งเพื่อเอาไปแช่น้ำเองอย่างเงี้ยพอมี ส่วนผักหน้าตาแปลกๆก็มี ผักเมืองนอกก็มี พาสเล่อย่างเงี้ยมี ส่วนอาหารผักที่เป็นพวกผักบุ้ง ผักคะน้าเหมือนของเราอ่ะ ไม่มี อดนะคะ อันเป็นร้านเนื้อหมู แล้วก็ร้านเนื้อไก่ ในรังจะเห็นเป็นเนื้อแห้งนะ เป็นเนื้อควายแห้ง รสชาติพอได้เลยนะ ไม่เลว เผ็ดๆ เค็มๆ ก็อันนี้เป็นร้านขายของชำที่เราแวะซื้อนะคะ ก็เป็นความภาคภูมิใจนะของคนไทยที่อยู่ที่นี่ เพราะว่าเรามี ชาดา ซอสหอยนางรม น้ำปลา น้ำจิ้มไก่ ฮ่าย รอดตาย ตอนนี้นะคะ นั่งรอพ่อ รอพ่อช้อปปิ้ง garlic กับ ginger นะคะ ก็ระหว่างรอมันไม่มีอะไรทำ เราก็ต้องออกมาเดิน
ไม่
อันนี้นะคะ เป็นที่จอดมินิ มินิบัสสำหรับวิ่ง วิ่งทั่วไปเหมือนรถเมล์เมืองไทยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปต่างจังหวัดนะ เมื่อกี้แฟนบอกว่าจะเดินไปตรงนั้นไหม กลัวโควิดอ่ะ นางบอกว่าถ้าเดินไปแถวๆนั้นเขาก็จะดึงว่าเร็วๆๆขึ้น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 ฉะนั้นเราจะไม่ไปนะคะ
How many kilograms?
Two point five?
Two point five? How many months we have to eat this potato, by the way?
I don't know. Forever.
Oh.
Can you lift it? So light.
<laughs> หนักว่ะ
Yeah. Okay.
เห็นไหมคะ บอกแล้วว่าคนที่เนี่ยกินมันฝรั่งทุกมื้อ ก็คงจะต้องกินมันฝรั่งต่อไปอีกหลายเดือนนะคะ ก็ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวจะไปทอดไข่เจียวกินเอา ก็ตอนนี้ก็เราก็กำลังกลับบ้านแล้วเนาะ ก็เอาไว้คลิปหน้าจะพาไปเที่ยวไหนก็เดี๋ยวจะมาลงให้ดูอีกเนาะ อันนี้เป็นคลิปแรกที่เพิ่งเคยทำเลยนะคะ ถ้าเกิดว่ามันผิดพลาดหรือว่ามีอะไรก็ตามต้องขออภัยไว้ด้วยนะ ยังไงก็บ๊ายบาย